ตรงนี้เราจะคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.เศรษฐ์ สัมภัตตกุลนะฮะซึ่งท่านเป็นอาจารย์อยู่คณะวิศวะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณอนุภาพครับ
ครับ ผมเห็น อาจารย์มีความมุ่งมั่นนะที่จะแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นนะฮะ โดยเฉพาะทางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็เป็นที่ทราบกันว่าฝุ่นเยอะนะฮะ วิธีการหลักการยังไงฮะที่คิดอันนี้ขึ้นมาแล้วสามารถที่จะเป็นไปได้ในทางปฏิบัตินะฮะ
ครับต้องเรียนคุณอนุภาพนะครับ แล้วก็ท่านผู้ฟังแบบนี้ครับ ศูนย์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ หรือว่า Climate Change Data Center เรามีตัวย่อว่า CCDC เราทำเรื่องของนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องของ PM 2.5 เนี่ย มาก็ประมาณปีที่ 7 ปีที่ 8 แล้วนะครับเราเริ่มต้นจากการทำเซ็นเซอร์วัดฝุ่นที่มีการกระจายตอนนี้ก็กระจายเกือบทั่วประเทศไทยนะครับ เราสามารถสื่อสารแล้วก็เฝ้าระวังแล้วก็เตือนภัยเรื่องของความเสี่ยงของ PM 2.5 ได้ในจุดที่มีความเสี่ยงนะครับ โดยเรามีการใช้งานร่วมกับทางกรมอนามัย ทีนี้พอเรามีการใช้ตัวเซ็นเซอร์ PM 2.5 ซึ่งทำให้เราเนี่ยได้รับข้อมูล PM 2.5 เนี่ยมากยิ่งขึ้น เราก็เลยทราบครับว่ามันเกิด เรียกว่าเกิด ความทุกข์นะครับ เกิด ภัยพิบัติหลายพื้นที่เราก็อยากจะบรรเทาและเยียวยา เราก็มีการร่วมมือกับหลายหน่วยงานนะครับ ในการพัฒนาตัว นวัตกรรมนะครับ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราก็มีการพัฒนาร่วมกับทาง PTTGC นะครับ แล้วก็กรมอู่ในการทำเครื่องฟอกอากาศสำหรับภายนอกอาคารนะครับ ปีต่อมาเราก็มีความ ร่วมมือกับ ภาคีในจังหวัดเชียงใหม่เองนะครับ โดยทำที่เป็นห้อง positive pressure นะครับ หรือว่าความดันบวก ทีนี้ในปีนี้ครับ เราก็เลยคิดว่า ในขณะที่ เรายังวนเวียนกันอยู่กับปัญหานะครับ เราก็ยังมีความพยายามที่จะแก้ไข บางสิ่งบางอย่างจากภาครัฐ แต่เราก็ยังไม่เห็นประสิทธิภาพอย่างเต็มที่ เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะพัฒนาอีกสักหนึ่งหรือสองนวัตกรรมนะครับ ที่เอามาใช้ได้ในปีนี้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาครับของ การนำเอา หลักของการจับฝุ่นโดยใช้ประจุลบนะครับ เราพัฒนาเป็นลักษณะของเสา นะครับ เราเรียกว่าเสาลดฝุ่น ทำให้มันฉลาดขึ้นนะครับ โดยที่ใส่ตัวเซนเซอร์ ใส่ตัว control เข้าไป แล้วก็เรียกว่าเป็น Smart Dust Pole นะครับ แล้วก็ให้ ตัวเสาเนี่ยมันมีความสามารถในการที่จะสร้างประจุลบ แล้วก็ปล่อยออกมาในบริเวณรอบเสา นะครับ ส่วนฝุ่น PM 2.5 เนี่ยนะครับเขามี เรียกว่า มีความเป็นประจุบวกอยู่นะครับเมื่อเราปล่อยประจุลบไปไปเจอกับประจุบวกมันก็จะเกิดการจับตัว นะครับเมื่อมีน้ำหนักมากขึ้นก็จะตกลงสู่พื้นนะครับส่วนพื้นเนี่ย มันมีความขรุขระมากมายนะครับโดยโครงสร้างของพื้นเอง มันก็จะไม่ได้ปลิวไปไหนนะครับมันก็จะอยู่กับ ที่บริเวณพื้นนั่นเองครับก็เรียกว่าเสานี้สามารถช่วยที่จะลดฝุ่นบรรเทาเยียวยาในจุดบริเวณของคนที่อยู่ใกล้กับเสานั้นได้นะครับถ้ามีการติดไว้เพียงพอนะครับอย่างเช่นหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงเรียนในบริเวณตลาดนะครับเราก็คิดว่าไม่มีใครเนี่ยอยู่ภายใน indoor ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่เมื่ออยู่ภายนอกแล้วเขาสามารถที่จะมีพื้นที่นะครับที่พอจะลดฝุ่นได้ผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีครับ
ครับแล้วก็เห็นว่าต้นทุนก็ไม่ได้ มากเหมือนกับทำไอ้เครื่องดูดฝุ่นยักษ์อะใช่ไหมฮะอย่างบางประเทศนี่ก็ทำเครื่องดูดฝุ่นยักษ์เลยทำเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
ครับอย่างประเทศจีนเนี่ยเคยทำหอคอยฟอกอากาศขึ้นมานะครับก็มีความสูงเกือบเกือบ150
ครับ
เมตรนะครับ
ครับ
และเขาก็วางแผนว่าจะสามารถฟอกอากาศทั้งเมืองได้ ครับแต่ว่าด้วยปัจจัยของการทำฟอกอากาศภายนอกอาคารเนี่ยมันยากนะครับมันควบคุมได้ลำบากมากเพราะฉะนั้นการลงทุนเป็นระดับ เกิน100 ล้านเนี่ยแล้วใช้ลักษณะการฟอกอากาศแบบนี้ผมว่าเราลงทุนสูงเกินไปนะครับแต่ว่าการที่คนอยู่ภายนอกอาคารเนี่ยเขาก็อยู่กันเป็นจุดอยู่ละอยู่เป็นชุมชนอยู่เป็น
ครับ
community เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถลดฝุ่นเป็นจุดเป็นจุดได้เป็นพื้นที่ได้เอาอย่างน้อยก็คือในบริเวณโรงเรียนในบริเวณบ้านเราสามารถลดฝุ่นได้นะครับนั่นจะเป็นการลงทุนที่ เรียกว่าคุ้มค่ากับปอดของเราคุ้มค่ากับคุณภาพชีวิตของเราที่เรายังต้องอาศัยอยู่ในเชียงใหม่หรือว่าอาศัยอยู่ในภาคเหนือต่อไปนะครับ
ครับ คราวนี้ไอ้ฝุ่นที่ว่าเนี่ยที่เราทำเนี่ยมันก็จะตกลงพื้นใช่ไหมฮะหลักการเนี่ยนะฮะคราวนี้ตกลงพื้นในพื้นที่พื้นก็มีฝุ่นและไอ้คนย่ำหรือว่ารถวิ่งมาอะไรแต่ละมันก็ฝุ่นมันก็ตีขึ้นมาอีกอะอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับฝุ่นที่อยู่ในอากาศเนี่ยนะครับที่มันแขวนลอยอยู่เนี่ยมันจะมี อนุภาคที่มีขนาดเล็กมากๆนะครับมันถึงไม่ตกลงพื้น
อ่า อ๋อ
เรียกว่ามันแขวนลอยอยู่เพราะนั้นถ้าเราสามารถทำให้ฝุ่นเนี่ยมันมีความเป็นกลาง
ครับ
นะครับแล้วมันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วมันตกลงสู่พื้นได้นะครับมันก็จะไม่ฟุ้งขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่ามันถูกทำให้เป็นกลางแล้วในพื้นเนี่ยถ้าเราไปดูลักษณะของโครงสร้างนะครับ
อ่า
ขยายภาพดูนะครับด้วยกล้องจุลทรรศน์เราก็เห็นว่าโอ้พื้นมันมีความขรุขระมากนะครับ
ครับ
เมื่อฝุ่นเล็กๆแบบเนี้ยไปอยู่ที่พื้นแล้วเนี่ยมันจะไม่ฟุ้งครับเหมือน มันอาจจะฟุ้งขึ้นมาได้แต่มันก็น้อยแต่ประเด็นหนึ่งนะครับที่เราต้องลองคิดกันก็คือว่าเขาบอกว่าความน่ากลัวของฝุ่นเนี่ย
ครับ
ไม่ได้อยู่ที่แค่ PM 2.5 แต่อยู่ที่สารเคมี
ครับ
นะครับหรือว่าอยู่ที่เชื้อโรคเนี่ยที่ติดอยู่กับฝุ่น
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะจับฝุ่นในอากาศที่ลอยอยู่ ให้ตกลงพื้นได้ นะครับอย่างเงี้ยเรียกว่ามันก็จะไม่เข้าสู่ในร่างกายของคนจากการหายใจได้ครับ
ครับ แต่พูดถึงพื้นเนี่ยในเพราะพื้นถนนเนี่ยโอ้โหเป็นศูนย์รวมเลยนะฮะ อย่างผ้าเบรกนี่ทุกวันเนี่ย ผ้าเบรกเราสึกไปทุกวันมันก็เท่ากับเป็นฝุ่นลงพื้นทุกวันเนี่ยนะ ในบางเมืองอะนะฮะผมเห็นเขาขยันนะฮะเอารถเนี่ยรถสำหรับดูดฝุ่นเนี่ยวิ่งกัน ค่อนข้างจะถี่อันนี้ช่วยได้เยอะแต่ว่า บางเมืองก็ไม่ค่อยสนใจนะฮะอย่างกทมนี่เมื่อก่อนก็มีแต่ตอนหลังผมก็เอ๊ะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หรือว่าเขาอาจจะวิ่งตอนกลางคืนที่คนเขาหลับแล้วก็ได้
ครับผมว่านี่ก็เป็นโจทย์ต่อไปนะครับที่เราต้องพัฒนาต่อนะครับถ้าเราคิดว่าเราอยากจะกำจัดฝุ่นที่อยู่บนพื้นด้วยนะครับก็ต้องมีการล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็ อนาคตอาจจะใช้เป็นลักษณะของ รถที่เป็น robot นะครับหรือว่ารถที่เป็น
ครับ
EV เอามาวิ่งเพื่อจัดการฝุ่นที่อยู่บนถนนก็เป็นไปได้ครับ
ครับ ก็น่าจะผลิตในประเทศไทยนะรถพวกนี้ไม่น่าจะนำเข้าแล้วก็รถที่เป็นรถดูดฝุ่นก็ตัวรถเองก็ต้องควรจะเป็นรถไฟฟ้าด้วย แล้วสามารถเอาดูดฝุ่นเนี่ยทั้งวันนะวิ่งทั้งวันเหมือนไอ้เดี๋ยวนี้เขาซื้อ
ใช่ครับ
ในบ้านใช่ไหมฮะให้มันเดินทั้งวันอย่างเงี้ย <laughs> แบบนี้นะ มา
ใช่ครับผมว่าตอนนี้ด้วย ศักยภาพนะครับของคนไทยแล้วก็กลไกพวกนี้ไม่ได้ยากนะครับเราสามารถที่จะผลิตรถ
ครับ
เก็บขยะที่เป็น EV ได้อนาคตเราก็อาจจะพัฒนาตัวโรบอทนะครับซึ่งสามารถกวาดถนนดูดฝุ่นนะครับได้เองผมว่าไม่เกินความสามารถแน่นอนครับ
ฮะ ครับ
แล้วอย่างปัจจุบันนะที่ทีมวิจัยของ CCDC เนี่ยทำในตัวของเสาประจุลบเนี่ยอันนี้เป็นแค่โมเดลแรกนะครับเดี๋ยวจะมีโมเดลต่อไปออกมาอีกเนี่ยซึ่งเราคิดว่าพอเราทำออกมาได้แล้วเนี่ย เสาในโมเดลแรกเนี่ยสามารถลดฝุ่นภายนอกอาคารในบริเวณรอบเสาได้สักประมาณ 20-25% นะครับอนาคตเราอาจจะดีไซน์เป็นรูปแบบอื่นอย่างเช่นอาจจะกลายเป็น สวนแนวตั้งนะครับสำหรับ
ฮะ
จุดพักรอคอยนะครับหรือว่าอาจจะทำเป็นลักษณะของป้ายรถเมล์นะครับที่คนรอรถเมล์อยู่นะครับแล้วก็สามารถที่จะมีอากาศดีเข้ามามีประจุลบที่สามารถจับฝุ่นที่มีเชื้อโรคและสารเคมีลงสู่พื้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คิดว่าน่าจะมีการพัฒนาในโมเดล2โมเดล3ต่อไปอีกครับ
ครับเพราะว่าเราก็เห็นนะจากประสบการณ์ในชีวิตนะ <laughs> ตั้งแต่เด็กๆนะเราก็เห็นคนกวาดถนนนะฮะ กวาดไปก็ฝุ่นฟุ้งอะคนกวาดนี่จะแย่ก่อนนะฮะแล้วก็คนที่ยืนใกล้ๆเนี่ยพอแกกวาดมาปั๊บไอ้ฝุ่นก็ฟุ้งขึ้นมานะฮะ อันนี้แต่ว่ามันก็จำเป็นบางครั้งโดยเฉพาะเวลาใบไม้ร่วงเนี่ยใบไม้มันเยอะนะฮะ แต่ว่า ไอการที่ไปกวาดโดยเอา คนกวาดถนนเป็นหลักเนี่ยผมว่าน่าจะปรับเป็นในรถดูดฝุ่นเป็นหลักมากกว่าเหมือนกับบ้านเราอะนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เห็นไหม ไอ้ไม้ขนไก่ไม่ค่อยมีคนใช้อะสมัยก่อนใช้ไม้ขนไก่ปัดรถปัดบ้านปัดอะไรถูกไหมฮะมันปัดแล้วมันก็ฝุ่นมันก็อยู่ในนั้นมันไม่ไปไหนอะใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยใช้พวกไฟฟ้าดูดฝุ่นไอ้เครื่องดูดฝุ่นมากขึ้นเนี่ยนะฮะไอ้ไม้ขนไก่เราแทบจะไม่ค่อยเห็นมันมีบทบาทแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าก็ฝากอาจารย์ด้วยช่วยกันรณรงค์เรื่องนี้ด้วยนะฮะ ไอ้ robot หรือว่ารถไอ้ประเภทนี้นะที่ดูดฝุ่นหรือ
ได้ครับได้ครับผม
robot ที่มันดูดฝุ่นบนฟุตบาทอย่างเงี้ยปล่อยให้มันเดินอย่างเงี้ยนะ
ครับตอนนี้ผมว่ามันมี robot ที่จัดการเรื่องของฝุ่นบนถนนแล้วแต่ว่าราคาอาจจะยังสูงอยู่นะครับเพราะว่าเรายังต้องนำเข้าแต่ผมคิดว่าอนาคตน่าจะมีการพัฒนาโดย
ครับ
ผู้ผลิตคนไทยนี่แหละครับแล้วนำเอามาใช้กับกทมแล้วก็กับเทศบาลอื่นๆต่อไปนะครับ
ครับ ครับ
มันเป็นไปได้แน่ๆครับผม
ฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้แบตเตอรี่ลิเธียมอะเดี๋ยวนี้มันก็มี ความสามารถในการที่จะใช้งานได้นานกว่าเมื่อก่อนเยอะใช่ไหมอย่างรถยนต์ยังเขาวิ่งกันเป็นหลายร้อยกิโลเลยฮะแล้วนับภาษาอะไรถ้าเครื่องพวกนี้มาใส่ไอ้ robot อย่างเงี้ยโหใช้งานสบายเลย
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับก็เมื่อกี้อย่างที่คุณอนุภาพบอกเลยก็คือเหมือน
ฮะ
robot ที่วิ่งอยู่ที่สนามบินนะครับ
<laughs> ครับ
เป็นลักษณะมีความใกล้เคียงกันก็ พัฒนาอีกหนึ่งรูปแบบเอามาใช้กับถนนหนทางได้ครับ
ครับก็นับว่าเป็นประโยชน์นะฮะยังไงก็ตาม ก็ขอบคุณนะฮะรองศาสตราจารย์ดรเศรษฐ์ สัมภัตตกุลนะที่ท่านมีแนวความคิดดีๆนะฮะในการที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมมันดีขึ้นนะและทำให้เชียงใหม่เนี่ยซึ่งเป็นจุดที่มีความสำคัญมากนะฮะแล้วก็เป็นที่ขึ้นชื่อนะฮะระดับโลกนะว่าฝุ่นเยอะ <laughs> นะฮะ
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเรายังต้องอยู่กับปัญหาฝุ่นไปอีกนานนะครับไม่แน่ว่าอาจจะมากกว่า10ปีก็ได้เพราะฉะนั้นการเอาตัวรอดนะครับการที่จะช่วยกัน
ครับ
รณรงค์นะครับแล้วก็ช่วยกันที่จะหาทางในการป้องกันสุขภาพนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้อง ร่วมไม้ร่วมมือช่วยเหลือกันครับ
ครับครับดีครับโอกาสหน้าที่อาจารย์มีอะไรเพิ่มเติม advance ขึ้นไปอีกนะฮะก็เราจะได้คุยกันต่อนะฮะ
ได้ครับผมขอบพระคุณคุณอนุภาพแล้วก็ขอบพระคุณท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับก็ท่านอาจารย์